เป็นการบูชาที่สมบูรณ์ ย่อมอำนวยผลแก่ผู้ทำการบูชาอย่างสมบูรณ์ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นอุดมมงคล หากไม่ประกอบด้วยองค์สามประการก็ย่อมอำนวยผลไม่สมบูรณ์ หรืออาจไม่อำนวยผลเลย ส่วนผู้ที่ควรบูชา ท่านได้ยกตัวอย่างไว้ว่า ได้แก่พระพุทธเจ้าหรือพระสาวกของพระพุทธองค์ ซึ่งมีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่าปูชนียบุคคล ปูชารหบุคคลแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ทางพระพุทธศาสนายกย่องว่า ควรบูชานั้นต้องเป็นผู้มีคุณธรรม มิใช่หมายถึงผู้ที่มีสิ่งอื่นนอกเหนือจากคุณธรรม มีคุณธรรมแต่ไม่มีสิ่งอื่นก็จัดว่าเป็นผู้ควรบูชา ส่วนผู้ที่สิ่งอื่นครบถ้วนขาดคุณธรรม หาเป็นผู้ควรบูชาไม่ พระพุทธองค์ทรงประกอบด้วยคุณสามประการคือหนึ่งพระปัญญาคุณสองพระบริสุทธิคุณสามพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาคุณโดยความหมายที่สูงสุดหมายถึงพระสัมมาสัมโพธิญาณ คือพระปัญญาที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระปัญญาอย่างนี้แล ทำให้พระองค์ได้ทรงทราบชัดถึงความเป็นจริงโดยรอบด้านมิใช่ทรงรู้เฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง พระองค์จึงทรงสามารถบำเพ็ญประโยชน์ ด้วยเหตุด้วยผลที่นิยมพูดกันว่า ทำความดีเพื่อความดี มิใช่ทรงบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยทรงหวังให้เกิดประโยชน์แก่พระองค์ พระบริสุทธิคุณหมายถึงความบริสุทธิ์ในพระทัยของพระพุทธองค์ ไม่มีความโลภความโกรธและความหลงที่จะทำให้น้ำพระทัยขุ่นมัวหรือทำให้โน้มเอียงไปในทางใดทางหนึ่ง ที่เรียกว่าความบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือความผ่องแผ้ว พระมหากรุณาธิคุณหมายถึงน้ำพระทัยที่ทรงมุ่งมั่นที่จะโปรดชาวโลกให้สางโศกพ้นทุกข์พ้นภัย พระพุทธองค์ทรงเห็นประชาชนที่ห้อมล้อมกุ้มรุมอยู่ด้วยความทุกข์ ความโศกเพราะเหตุแห่งความต้องการเป็นต้นดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาโดยไม่รู้ว่า ทางที่คนเดินไปนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ จึงได้เสด็จไปในถิ่นที่ต่างๆทั้งในเมืองในหมู่บ้านและชนบทที่ห่างไกล เพื่อทรงแสดงธรรมชี้ทางบรรเทาทุกข์เช่น ทรงแสดงโทษของอบายมุขแก่พวกที่ไม่รู้ว่า อบายมุขเป็นทางแห่งความทุกข์ ทรงแสดงโทษแห่งความหลงไหล ไปตามสิ่งต่างๆแก่ผู้ที่กำลังมัวเมาหลงไหล โทษแห่งความเกียจคร้านแก่ผู้ที่มีความเกียจคร้านไม่คิดสร้างตนคุณแห่งความขยันหมั่นเพียร แก่ผู้ที่มีความกำลังขมักเขม้น ความงดงามเพราะมีขันติและโสรจะ แก่ผู้ที่พรั่งพร้อมไปด้วยความอดทนและความสงบเสงี่ยมเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาท คุณแห่งการคบหาสมาคมกับท่านผู้เป็นนักปราชญ์บัณฑิตแก่ผู้ที่รู้จักเลือกคบคน พระพุทธองค์ทรงประกอบด้วยพระคุณสามประการดังพรรณนาโดยสังเขปนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเฉพาะบุคคลผู้